สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุไฟวันนี้ราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนู ควรรอแฟนเก่าไหมเรามาฟังคำนายดวงความรักของชาวธาตุไฟกันได้เลยครับว่าดวงความรักของคุณนะครับกับเรื่องของแฟนเก่า คนรักเก่านะครับคนในความสัมพันธ์เก่านี้ เราควรรอเขาหรือเปล่ามาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเป็นทั้งหมดสามเซตนะครับเซตสามใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่เซตแรกนะครับว่าดวงความรักของคุณนะครับคุณควรที่จะรอแฟนเก่าคนนี้ดีไหมนะครับควรที่จะรอแฟนในความสัมพันธ์คนเก่านี้หรือเปล่านะครับมันจะดีสำหรับคุณไหมถ้าคุณเลือกที่จะรอคนคนนี้นะครับมาฟังคำนายในเซตที่หนึ่งได้เลยครับว่าชาวราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนูนี้ควรจะไปต่อกับความรักครั้งเก่า และความรักในครั้งเดิมหรือเปล่านะครับโปรเซตนี้เองนะครับผมบอกเลยว่าความรักของคุณนะครับในเรื่องของความรักครั้งเก่า กับเรื่องของแฟนเก่าเองแล้วเนี่ยมันจะเป็นการห่างแค่ระยะสั้นๆเท่านั้นเองนะครับถ้าจะพูดถึงเรื่องของการเลิกลาการตัดจบหรือว่าการไปต่อได้ยากนะครับถ้าจะมีโอกาสได้ห่างกัน จะห่างกันแค่ระยะสั้นๆนะครับจะหมายถึงการต่อเนื่องกันอีกครั้งนะครับกลับมารักกันอีกครั้งกลับมาเชื่อมโยงความสัมพันธ์อีกครั้งนะครับถ้าถามว่ารอแฟนเก่านะครับจะดีไหมนะครับผมว่ารอแฟนเก่าได้เห็นผลในทิศทางที่บวกแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าคุณรอกับเรื่องนี้อยู่ตั้งใจรอกับเรื่องนี้อยู่ แล้วก็หวังกับเรื่องนี้อยู่นะครับผมบอกเลยว่าเห็นผลอย่างชัดเจนสำหรับความรักนะครับกับเรื่องของแฟนเก่าและคนรักเก่าเนี่ยเขาอาจจะนอกลู่นอกทางอยู่บ้างนะครับมีเรื่องของบุคคลที่สามเนี่ยเข้ามารบกวนความสัมพันธ์ก็จริงแต่ผมบอกเลยว่าเขาคนนี้เป็นคนดี และเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณในอนาคตนะครับเรื่องที่สองครับเป็นไงบ้างนะครับราแฟนเก่านะครับควรรอดีไหมนะครับของชาวธาตุไฟ ราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนูนะครับผมบอกเลยว่าคุณตั้งใจจริงสำหรับเรื่องของความรักอยู่แล้วนะครับคุณเป็นคนตั้งใจมองนะครับแล้วก็คาดหวังกับเขาอย่างชัดเจนมองถึงทิศทางอนาคต มองถึงการรักในระยะยาวเกิดขึ้นนะครับมองถึงทิศทางความสัมพันธ์ในเชิงบวกเกิดขึ้นสำหรับความรักนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆสำหรับความรักเกิดขึ้นในปีนี้นะครับแล้วก็รวมถึงการไปต่อนะครับในความรักเนี่ยแตะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวในปีนี้นะครับเพราะว่าคุณก็คาดหวังในตัวเขาเยอะด้วยเช่นกันนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์ให้กับคนทั้งคู่ ถ้าจะได้ห่างกันเลิกลานะครับหรือว่าจบความสัมพันธ์ลงจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองนะครับก็จะกลับมาเชื่อมโยงเชื่อมต่อกันอีกครั้งนะครับควรรอแฟนเก่าไหมนะครับผมบอกเลยว่ายังไงก็ควรรอยังไงก็ควรไปต่อกับคนนี้เพราะเขาทั้งคู่และตัวคุณเองก็จริงจังมากๆสำหรับรักในครั้งนี้ครับเซตสุดท้ายนะครับเป็นไงบ้างนะครับควรรอแฟนเก่าไหมนะครับของชาวธาตุไฟในเซตสุดท้ายนี้ครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะจุกจิกดูน่าเบื่อก็จริงนะครับสำหรับความรักแต่ผมบอกเลยว่าถ้าเป็นเชิงของความสัมพันธ์แล้วนะครับคุณเองก็คาดหวังในตัวเขาเยอะนะครับมันอาจจะมีเรื่องทุกข์ใจมีเรื่องกังวลใจอยู่บ้างนะครับดูท่าทีไปต่อได้ยากดูเป็นกังวลเกิดขึ้นสำหรับความสัมพันธ์แต่ผมดูดูโดยภาพรวมแล้วว่าความรักของคุณนะครับควรรอควรไปต่อควรคบต่อกับเรื่องของแฟนเก่าและคนรักเก่าถ้าเขามาง้อมาทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นมาเชื่อมโยงเชื่อมต่อเกิดขึ้นคุณควรจะเปิดใจและให้โอกาสสำหรับเขาในการเริ่มต้นเกิดขึ้นนะครับควรรอแฟนเก่าไหมในปีนี้ผมบอกเลยว่าควรรอควรเปิดใจนะครับควรให้โอกาสเขาสำหรับความรักเกิดขึ้นถ้าเขาเข้ามาหามาเชื่อมโยงโทรมาคุยนะครับหรือว่าติดต่อทางแชทเกิดขึ้นคุณควรเปิดโอกาสให้กับเขาในปีนี้เพราะว่าเป็นรักแท้และรักยั่งยืนสำหรับคุณครับ